ชี้แจงเรื่องอดีต
ก็สวัสดีนะคะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ NNK Channel วันนี้เราก็อยู่กันที่งานวัดนะคะทุกคน
และโดย
วันนี้นะคะเป็นงานวัด เขาเรียกว่างานประจำปีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า
ในฐานะ
เขามีอะไรกันบ้างแต่ตอนนี้นะคะมีเครื่องเล่นนะคะทุกคนมีสวน
หรือบอกกล่าวกับ
สวน ไม่ใช่สวนสนุกอะถ้าสวนสนุกมันจะเป็นพวก springboard เป็นสไลเดอร์ใช่ไหมแต่นี้เป็นพวกยิงปืนยิงตกนะคะแล้วก็มีจับฉลากมีปาโฟมมีอะไรเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะแล้วเรา
มีลิเกด้วย
ใช่มีลิเกนะคะตอนกลางคืนนะคะแล้วก็มีภาพยนตร์ด้วยนะคะ
ว้าวพี่นุ้ยจะพาดูหมดเลยเหรอ
ที่ ใช่เดี๋ยวเราจะดูว่า พี่นุ้ยจะไปยิงตกด้วยนะคะจะไปจับฉลากด้วยแล้วก็จะไป
ไปเล่นกันละเล่นว่างั้น
นั่นแหละนั่นแหละพี่นุ้ยเรียกไม่ถูกนั่นแหละ
เอ๊ะฮะ
ว่าจะได้นะคะจะได้แบบตุ๊กตาจะได้อะไรกลับบ้านหรือเปล่านะคะทุกคน
พี่นุ้ยได้ข่าวว่าเขาเอากาวทาที่ตุ๊กตานะ
เฮ้ยไม่ท้า
ฮะ
ไม่ท้าไม่ท้านะคะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในงานกันนะคะทุกคนไป
ปู่เราจะได้ซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันตามกำลังศรัทธา
นี่นะคะตอนนี้พี่นุ้ยก็พามาดูนะคะอันนี้เขาจะเป็นจุดเช็คอินนะคะ
นะครับผมไม่มีกำหนดราคาไว้นะครับหรือท่านที่
ก็จะมีรูปหลวงปู่ด้วยนะคะ
ท่านที่ร่วมทำบุญนะได้มากราบไหว้ตรงนี้เสร็จแล้วมีความประสงค์จะร่วม
นี่เลยที่ระลึกปลอดภัยอันนี้นะคะ
ถวายผ้าไตรหรือถวายสังฆทาน
คืออันนี้เป็นหลวงพ่อปลอดภัยนะคะตามแถวบ้านเขาจะเรียกแบบนี้นะคะเป็นที่รู้จักกันมากเลยนะคะทุกคน
ก็ขอเรียนเชิญจากเพราะว่าในงานปีนี้ทางวัดพระบดีสงฆ์ทางด้านคณะกรรมการก็ดีหรือทางด้านนะเจ้าหน้าที่ นะครับได้จัดเตรียมแหล่งบุญไว้หลายจุดด้วยกัน
นะคะเป็นแบบนี้ส่วนด้านนี้จะเป็นลิเก
ไว้ให้ทุกท่านบรรดาศิษยานุศิษย์ก็ดีหรือบรรดาพระพี่น้องที่ร่วมเดินทางมาจากต่างถิ่นต่างบ้าน
แต่ว่าเขายังไม่ได้แสดงนะคะเพราะว่าเขาต้องรอ รอตอนประมาณสองทุ่มนะคะ
ต่างหมู่บ้านต่างตำบลต่างอำเภอที่จะได้มาร่วมมีโอกาสได้มาสักการะหลวงปู่วิบูลย์วชิรธรรมนะถือว่าเป็นพระที่ นะมีชาวบ้านหรือศิษยานุศิษย์เคารพนับถือกันเป็นอย่างยิ่งเพราะสมัยที่ท่านยังไม่ละสังขารในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ได้ให้นะครับในคณะหมู่สงฆ์ให้ความเคารพนะครับเพราะว่าท่านก็มีหลายตำแหน่งเช่นเดียวกันที่ผ่านมา และท่านที่
นี่นะคะก็จะมีจุดคัดกรองนะคะแล้วก็
เดินผ่านไปผ่านมาก็ขอเรียนเชิญเลยจ้ะ ได้มาร่วมทำบุญเนาะได้กราบไหว้สักการะหลวงปู่ขอพรขอบุญบารมี
เดินมาก็จะเป็นพวกร้านค้า นะคะอันนี้ก็จะเป็น
นะของท่าน
ข้าวแตนนะคะ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นพระเกจิอีกรูปหนึ่ง
มาทางนี้ก็จะเป็น
ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตพระภิกษุสงฆ์ที่มีอายุพรรษา
ร้านยำ ร้านยำ เขาก็จะเป็น
เยอะมากที่สุดในยุคนั้นในช่วง
ลูกชิ้นไม้ๆแบบนี้
สี่สิบห้าสิบปีที่แล้วนะครับผมถือว่าหลวงพ่อวิบูลย์หรือว่าที่เรารู้คุ้นเคยกัน
นะนี่คนยำอยู่นี่ นี่เลย นะคะนี่ก็จะเป็นน้ำแข็งใส
ในนามหลวงปู่วิบูลย์หรือ หลวงพ่อสว่างนั่นเอง
เป็นผัดไทยนะคะ
ก็มีพรรษาเยอะมากที่สุดในช่วงนั้น
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
ของจังหวัดกำแพงเพชร ทุกท่านก็ถือว่าเป็นลูกหลานของหลวงปู่
กระเพาะปลา กับ ก๋วยจั๊บ
นะถือว่ามีสายใยวิญญาณ
นะคะ จะหมดแล้ว นะนี่
มีบุญมีวาสนาเพราะว่าบางทีบางข่าวบางท่านที่ได้ทราบข่าว
หม้อเขา นะคะ อันนี้จะเป็นทาโกยากินะคะ
ว่าจัดงานนะจัดงานครบรอบ
แล้วก็ จะเป็น
มรณภาพ
หม่าล่า
ของหลวงปู่วิบูลย์วชิรธรรม
นะคะ
ในปี สองพันห้าร้อย
อันนี้ก็จะเป็น
หกสิบห้า ในปีที่ สี่สิบห้านี้บางทีอยากจะมา
ร้านปลาหมึก นะคะ
แต่ไม่มีโอกาสทางด้านรถลาบ้างหรือทางด้านสุขภาพร่างกายบ้าง บางทีไม่มีโอกาสได้มาสักการะในเมื่อ
นะครับก็ขอความกรุณาขอแรง นะครับอย่า ให้ใส่แมสนะครับให้ใส่แมสกันทุกคนนะครับไม่ว่าพ่อค้าแม่ขาย หรือเด็กๆหนูๆน้องๆนะครับก็ใส่กันให้ครบทุกคนนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างกันสักนิดนึงนะครับ ใส่แมสนะครับใส่ให้ถูกนะครับใส่แบบไหน นะครับเพื่อป้องกันนะครับงานนี้เราต้องป้องกันให้สุดยอดเลยนะครับ เรียนเชิญนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะปู่นะครับก็เรียนเชิญนะครับเดินตรงเข้ามา แล้วก็เลี้ยวขวามาทางกองหน่วยการแห่งสังขารนะครับของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับที่อยู่บนหอสมุดนะครับทางด้านทิศเหนือของกองหน่วยการแห่งนี้นะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับ ช่วยบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับยังเหลืองานอีกสามคืน ธูปเทียนทองนะครับทอง ให้ปิดที่รูปจำลองที่ นะครับ เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญ นะครับสายทานบุญของบรรดาพ่อแม่พี่น้องท่านที่เคารพนะครับตั้งจิตตั้งใจกันมาตั้งแต่บ้าน นะครับ หนึ่งปีจะมีสักครั้งหนึ่ง
ผมไม่มีเงินเก็บตังค์
ครับ เรียนเชิญเลยแล้วก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับไปกราบสักการะ นะครับ กับพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับปิดทองที่ตรงนี้ครับตรงหอสมุดไม่ให้ปิดนะครับ
ไม่มีเงินเก็บตังค์ครับผม
กราบได้อย่างเดียวนะครับ
นั่งเลยครับนั่งเลยเก้าอี้เรามีเยอะนะเก้าอี้เรามีเยอะ
เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญ นะครับเดินปากปุ๊บก็ป่า
เบอร์ละสองบาทครับผมเรียนเชิญครับผมตรงเข้ามาเลย
นะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับโคส่งมาแล้ว
ลูกนิมิตเราก็มีครับลูกแรกครับผมคว้ามาเลย
ถ้า ช่วงนี้ก็นะเวลาก็สองทุ่มประมาณนะ
เจ็ดครับผมเจ็ดเจ็ด
ญาติโยมก็มาตรงนี้ได้เลยนะโยมนะเออมาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
ใครมีเจ็ดเก่งไว้เลยเจ็ดครับผมเจ็ดอะไรเอ่ย
นะใครยังไม่ได้
เจ็ดอะไรเอ่ย
นะบูชาดอกไม้ธูปเทียน นะไปไหว้หลวงปู่นะไปกราบหลวงปู่ขอพรหลวงปู่
เจ็ดสามครับผมเจ็ดสามมาเจ็ดสามครับผม
ก็เจริญทางนี้เลยจ้าโยม นะ อาจะเจริญพรเลย
เจ็ดสาม
นะแวะมาได้เลยนะโยมนะนะแวะมาได้เลย
อ่าพี่เอาอะไรดีครับ อ่าได้ครับได้ครับน้ำมันกับเอฟซีเนาะ
เออ หรือว่าใครจะติดผ้าป่า ทำบุญกับทางวัด งานของญาติโยม
ไม่มีเก็บตังค์ครับผมไม่มีเก็บตังค์
มาถึงแล้ว งานประจำปี
ครับ
ของหลวงปู่
ฮะ รางวัลใหญ่
มาถึงแล้ว เราอย่าปล่อยโอกาสนะให้มา เพราะมาตรงนี้จะ
บรรดาพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับที่ขึ้นมาวันนี้นะครับ ที่มี แผ่นทองติดมากับธูปดอกไม้นะครับบนนี้ไม่อนุญาตให้แปะแผ่นทองบนรูปหล่อนะครับ
อย่าป้าป่าเอ้าไม่ใช่แล้วโยมโอ้โหร้อยล้านเลยแล้วโอ้โหโยมทำบุญร้อยล้าน ถ้าไปเล่น มันออกสามศูนย์เฉยเลย <laughs> นะ หัวเลย นะนะดวงของเรา ปัญญาผมก็ นะร่วมบุญร่วมกุศลกันต่อนะโยมนะนะใคร เดิน นะผ่านไปผ่านมาโยม เดินออกก็มองมาทางซ้ายเข้ามองมาทางขวา เราจะเห็นกองบุญนะอยู่ตรงนี้นะโยมนะ เราจะเห็นกองบุญเนี่ย วัดน้ำใหม่โยมเนาะ นะ
ครูไทยเด็กอุทัยใฝ่ความรู้ ถึงเวลาบูชาครูปู่ฤาษี ทั้งล้วนแต่พระองค์ทรงความ
เอาไว้ ตั้งราคากันเอง เราจะใส่เท่าไหร่ก็ใส่ก็ไม่บาทเลย ใส่ก็ไม่บาท เอามา นะหยิบเลยจ้าหนูเออหยิบเอาเองเลย ก็ได้ เออตังใส่บาตรเลยนะเออ
แม่ผิวเหลืองอย่าทะลึ่ง พี่จะบอกอะไรให้ไหม บอกไปเลย ถ้าลำพึงแก้มขาวเขาไม่เอาค่า แล้วพี่ จะมาเอามึง
เออจำไว้เลย
พี่หมา พี่หมาฟังฉันก่อนสิ ฉันอยากบอกพี่อ่ะ
อาชีพหายเริ่มหดหู่กับชีวิตตัวเองซะแล้ว เดี๋ยวเล่านิทานให้ฟัง สุดระกำช้ำต้มระทมอุรา นิทานเล่ามาฟังเถิดนะ คุณนาย นานละเว้ยเรื่องลูกเคยกับแม่ยายลูกเคยเลี้ยงควายเลี้ยงกันมากมายฝูงควายมากมี ค่ำคืนหนึ่งฝูงโจรหลายคนมากมาย ขโมยปล้นควายลูกเคยไป อันที ตื่นขึ้นมามองหาควายไม่มี ลูกเคยซอกกีแม่ยายใจดีก็พลอยเสียใจ แม่ยายเปยลูกเอ๋ยลูกเคยอย่าเศร้า ตามควายของเราโจรมันเอาควายไป หมดเลี้ยวแรงไม่พบแหล่งของโจรไพร ลูกเคยเสียใจ ต้องเดินร้องไห้หาควายไม่มี กลับมาบ้านบนบ้านขอให้ฉันได้ควาย จะรอแม่ยายเพื่อให้เจ้าที่ สมดังใจเคยได้ควายคืนทันที ลูกเคยยินดี ฝูงควายมากมีและได้คืนกลับมา เสือกบนบานเอาเคสว่าจะแม่ยาย ลูกเคยบุญวายจะทำอย่างไร ดีวะ ลูกเคยเลิกงั้นลูกต้องทรมาตัดใจปรึกษาขอความเมตตาและผู้เป็นยาย แม่ยายฟังลองฮ้อพุทโธลูกเคย แม่ยังไม่เคยไอ้ลูกเคยชิบหาย ลูกเคยเลิกงั้นลูกต้องถึงที่ตายกราบลาแม่ยายเคยคงต้องตายถ้าไม่ได้แก่บน ฝ่ายแม่ยายตื้นตันสงสารลูกเคย บอกว่าลูกเอ๋ยให้ลูกเคยเตรียมตน แม่จะนอนเฉยให้ลูกเคยแก้บน แม่จะยอมทนเคยเลยแก้บนและเส้นจนอย่างดี
ตอนนี้นะคะลิเกก็เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่นุ้ยจะไปเล่นนู่นนะคะกิจกรรมตรงนู้น
เล่นอะไรพี่นุ้ย
ไปเล่นปลาโฟม
โอเค
ตอนนี้ตอนนี้เขากำลัง เขากำลังสอนวิธีการปาอยู่
โอเค
ให้สอนวิธีการเล่นสอนวิธีการเล่น
เดี๋ยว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 
อ่ะ
บอกกติกาหน่อย
ก็คือปลาให้มันปักดอกละตัว ถ้าปักสามดอกเราให้ตัวใหญ่ แจกตัวใหญ่นะฮะ วิธีการวิธีการปาแล้ววิธีการจับแบบนี้ อ่า ให้จับแบบนี้แล้วก็ อ่าแล้วเราก็เหวี่ยง
นี่ได้เลย
ได้เลยฮะ
โอเค
สอนวิธีการปาด้วยฮะการจับแบบนี้ครับ อ่าอย่างเงี้ย
ไหนไหนจับแบบไหนดูดูที่มือดูที่มือ
ให้จับแบบนี้ฮะ
โอเค
หันหน้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็ เอ้ย
อ่านี่พี่นุ้ยทำได้หรือเปล่า
เฮ้ย
เขาให้เขาให้ลองก่อน
เอา ให้ลองให้ลอง
เขาให้ลองก่อน
ให้ลองก่อนโอเค ไหนถ้าจับ ถ้าจับ
ถ้าแบบนี้
ฮะ
แบบนี้
โอเค
อ่าอย่างนี้ไอ้นี่สั้นหน่อยอ่ะ
ไหนถ้าจับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
จับอย่างเงี้ยหันอย่างเงี้ย เฮ้ย
อะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาละอ้าวพี่นุ้ยเทส
เอาไม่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  นะฮะ อ่า
เข้าไม่เหลืออันนี้เหลือพี่นุ้ยแล้วล่ะ ได้เทสใช่ไหม อันนี้ลองใช่ไหม โอเค เฮ้ยไม่ติดอ่ะพี่นุ้ยลองยังไม่ติดอ่ะ จะได้ไหมเนี่ย
อ่ะ
โน่นโน่นโน่นเขาปาแล้ว
เออเอาจับไว้เป็นด้วยเลย
พี่นุ้ยป่าไม่เป็นขออีกทีนึง
ปาไม่เป็นปาไม่เป็น
ขออีกทีนึง
โอ้ตูดมันไปก่อน
เฮ้ย ป่าไม่เป็นนะพี่นุ้ยอันนี้ต้องอันนี้ต้องป่ามั่วแล้วล่ะ
เนี่ยยกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็เหวี่ยงให้มันลงงี้ให้มันได้จังหวะนะให้มันได้จังหวะ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยเขาเขาเขาติดอะพี่นุ้ย
เอาละ อ่ะ
เรียบร้อยพี่นุ้ยได้ได้ไหม
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย
ให้ตึกแย่ไหม
เขาป่าทำไมได้อะพี่นุ้ย
ยัง ยังเก้าสิบองศาแล้วให้มันรอลงไปอ่า
ดูท่าป่าง่ายๆนะพี่นุ้ยเอาจริงเลยเอาจริงเลย
ฮะ
มา
เอาจริงเลย
เราจะสอนนี่อย่างหลอกให้ก็ได้ เอ้ย เดี๋ยว เอาจริงเลยไหม
เอาจริงเลย
เอาจริงเลยแถมสี่ดอกให้ห้าดอก
นี่เป็นไงแถมด้วย
ยี่ ยี่สิบบาทได้ห้าดอก
แถมแถมอีกห้าดอกแถมดอกหัวยาวด้วยเราก็จะสอนวิธีการปา
เป็นไงอ่ะ
ยี่ ยี่สิบบาท
อันนี้อันนี้เจ้าของเจ้าของเขา
อะไรลูก
เขาดูถูกพี่นุ้ยมาก
เฮ้ย
นะเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิรอเจ้าของเขาดูด้วยดิ
เนี่ย
สี่
เราจับงี้นะแล้วก็พอตอนเหวี่ยงเนี่ยให้การระยะว่าลูกศรมันลูกศรมันคว่ำมาดี
โอเค
ให้ลูกศรมันคว่ำมาดี พอคว่ำมาปั๊บนะพอช่วงมันคว่ำมาลง จับไปนะจับ
เกือบเกือบเกือบ
ซ้อมซ้อมซ้อม
เฮ้ยอย่างนี้ต้องจับงี้อย่างนี้ จับท้ายแล้วก็กระดกนี้
เฮ้ย
พี่นุ้ยซ้อมบ่อยจังวะ
เฮ้ย
ท่าทางพี่นุ้ยพี่นุ้ยได้ไหมท่าทางมึงไม่ได้แล้วล่ะ
อีกสองอัน
โอเค ได้ไม่ได้
เฮ้ย
นี่นะครับสรุปว่า
ไม่ได้
โอ้ เอ้าไอ้นี่แถมให้สองดอก
แถมอีกแถมอีกสองดอกนะครับนี่ พ่อค้านะครับ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้
นี่เลยเขาให้แบบนี้แล้ว
ขอดูขอดูหน้าพ่อค้าก่อนนะครับนี่นะครับก็แถมให้
นี่เขาให้อย่างนี้เลย
แถมต้องการแจกฮะแถมต้องการแจก
โอเคโอเค
อ้าว
นี่มาให้ดูด้วย
ได้เลยอย่างนี้ได้เลย
เฮ้ย
อย่างนี้ได้เลย อย่างนี้เลยอ่าอย่างนี้เงี้ย จึ๊ก
โอเค
อ้าวได้ตัวหนึ่ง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  อ่า
อันนี้
ตาด้วยนะ
มี
เหมือนพ่อค้าเขา
เขาสงสาร
โอเคนะครับ ก็พี่นุ้ยอันนี้เป็นยังไงบ้างอ่าเรียนวิชาการปาลูกดอกด้วย
เหมือนปลาง่ายแต่เราต้องแต่เราต้องรู้เทคนิคในการ
ใช่
มือเรานี่แหละ
ต้องรู้จังหวะใช่ไหม
รู้จังหวะคว้างให้มันย้อย
ยิงปืนยิงปืน
ฮะ
ยิงปืน
เนี่ยถุงใหญ่ก็มีอ่ะ
ยิงเป็นเลย
หิ้วเลยเรื่องหิ้วเลย
ลองดู
เฮ้ยเข้าคลิปเขาเปล่า
อะไร
ยี่สิบ
เขาถ่ายคลิปเปล่า
โอเคนะครับก็ดูกติกาก่อนกติกาคืออะไรพี่นุ้ย
ห้าลูกสิบบาท
อ๋อห้าลูกสิบบาทสิบสองลูกยี่สิบบาท เท่าไหร่พี่นุ้ยมี
ยี่สิบ
ฮะ
ยี่สิบ
โอเค
เฮ้ย
ฮะ พ่อค้าเหมือน พี่กดเลยว่ะ
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
ยี่สิบบาท
พี่กดปลอมตัวเป็นพ่อค้าเหรอ
<laughs>
ฮะ นี่นะครับก็พี่นุ้ยพี่นุ้ยจะลองดูว่าปืนแรงไหม
ใช่
ครับ เท่าไหร่ได้ได้กี่ลูกเนี่ย
สิบสองลูก
สิบสองลูกยี่สิบบาทนะ
โอ้ โอ
ไม่ร่วง้ ไม่ร่วงนะ
ไม่ล่วง
ทำเธอ เฮ้ย ตามกูมาเร็วๆเดี๋ยวกูโดนแทงแล้ว
ว้าวล่วงแล้ว
ฮะ
น้ำส้มล่วงแล้ว
น้ำส้มร่วง เขาล่วงไว้อยู่ก่อนเปล่าพี่นุ้ย
ไม่ใช่ล่วงตะกี้นี้
ฮะ
ล่วงตะกี้
โอเค
เดี๋ยวดูใหม่
ยี่สิบบาทได้น้ำส้มขวดนึงแล้ว
ขวดละสิบสองบาท
โอเค
นี่
เป็นไงพี่นุ้ย
ได้ขวดหนึ่ง
ยี่สิบบาทได้ขวดหนึ่ง
ยิงไม่เป็น
หมดไปเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบบาท
โอเค
ก็นะคะ พี่นุ้ยไปเล่นอย่างอื่นไม่ได้แล้วเจ็บ เจ็บ ชักอะชักปืนมันเจ็บมือนะ ก็ ปาโฟมได้นี้หนึ่งตัว ยิงปืนได้นี้หนึ่งอัน
แล้ว อันอันนี้เหมือนไม่ได้ปลาได้นะเนี่ย
เขาให้เขาปาไง
เหมือน ฮะ เออนะครับเหมือนเขาเขาเขาแถมใช่ไหม
นี่แล้วก็น้ำส้ม
นี่นะครับก็หมดหมดไปทั้งหมดก็สี่สิบบาทนะ
สี่สิบบาท
โอเค
คุ้มอยู่คุ้มอยู่
ครับ
นะคะก็วันนี้พี่นี้พี่นุ้ยนะขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะคะก็ถ้าคนไหนชอบ
ก็ ก็คุ้มแล้วล่ะ
ใช่คนไหนชอบนะคะหรือว่าคนไหนจะมาเที่ยวงานนะคะเพราะงานเขามีถึงวันที่สี่ สี่กุมภานะคะอีกอีกสามวัน
โอเค
นะคะ ก็ถ้าคนไหนชอบก็อย่าลืมช่วยกดไล ค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNK Channel คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย